สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ MFK คลับ คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมสำหรับแฟนคลับแบรนด์ MFK หรือ Maison Francis Kurkdjian เหมือนกันกับผมนะครับ ในเทปนี้เราจะมาเอาใจสาย floral นะครับ ก็คือสายที่ชอบน้ำหอมกลิ่นแนวดอกไม้นะครับ ผมก็ได้เลือกน้ำหอมที่เป็นตัวแทนของ floral เนี่ยออกมา ขอเรียกว่าเป็น The Five Floral and a Bouquet นะ ก็คือ ห้า ดอกไม้พร้อมกับช่อดอกไม้อีกช่อหนึ่ง ก็คือมีน้ำหอมด้วยกัน หก ตัวด้วยกันนะครับ ที่เราจะมาพูดกันว่าผมคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะชอบดอกไม้ในแต่ละกลิ่นเนี่ยน่าจะสนใจหรือมี MFK น้ำหอมตัวไหนที่ผมแนะนำนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลย เพราะว่าน้ำหอม floral ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคุณผู้หญิงไทยเท่านั้นนะครับ เทปนี้เราก็ตั้งใจมาเปลี่ยนธีมกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ เอาใจสาย floral ก่อนอื่นผมจะบอกว่าอันนี้ครับอยากจะพูดถึงผมก็มีความสงสัยหรือก็ไม่มั่นใจนะครับในเรื่องของกลิ่น บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่ากลิ่นที่เราได้ได้ได้ดมเนี่ยมันเป็นกลิ่นของอะไรจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็อยากจะเช็คด้วยว่าไอ้กลิ่นนั้นจริงๆเป็นยังไง ก็ไปหาพวกเนี่ยครับมันจะเป็นน้ำมันหอมระเหย หรือว่าหัวเชื้อน้ำหอมคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ที่เป็นกลิ่นต่างๆ อย่างในอันเนี้ยก็จะเป็นพวกกลิ่นดอกไม้อย่างอันนี้ peony นะครับ อันนี้ไอริส อันนี้ damask rose อันนี้ centifolia rose นะครับ กุหลาบสองแบบ อันนี้ violet นะครับ อันนี้อีลางอีลางหรือกระดังงา แล้วก็อันนี้ ลาเวนเดอร์นะครับก็มีทั้งดอกจริงๆมี Orange Blossom ด้วยไม่ได้หยิบมามี Orange Blossom อีกด้วยนะครับ พวกดอกไม้ที่จะเกี่ยวข้องกับน้ำหอมในวันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ มันก็เพื่อให้เราบรรยายได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่มันเป็นให้มากที่สุดนะครับ เพราะบางทีถ้าเราจำผิดนะครับ หรือเราเข้าใจผิดบางทีก็เล่าไปผิดๆถูกๆก็ไม่ดีใช่ไหมครับ และนั่นก็คือหินของกลิ่นที่วันนี้เราจะมาพูดกันนะครับ ก็ลองติดตามกันดูครับว่าใน The Five Flower and a Bouquet เนี่ยมันจะมีดอกไม้อะไรกันบ้างนะครับ มาที่ตัวแรกกันเลย ผมจะไล่ไปทีละตัวก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเปรียบเทียบและ review พร้อมกันทั้ง หก ตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความแตกต่างและมุมมอง เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการเลือกนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ในมุมมองที่ผมเห็นกับน้ำหอมพวกนี้นะครับ ตัวแรกเลย Aqua Universalis นะครับก็เป็นตัวในตำนานเลย แล้วก็เป็นตัวที่อยู่มาเก่าแก่ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ตั้งแต่เปิดแบรนด์เลยนะครับ เขา discon กันไปหมดแล้ว Aqua Universalis อี ดี ที นะครับ ตัวแรกของแบรนด์จริงๆเนี่ยยังคงอยู่ เจ้าน้ำหอมตัวนี้มาดูโน้ตกันก่อนตามธรรมเนียมนะครับ ก็จะมีผมจะพูดโน้ตใน Official นะครับ จะไม่เรียงลำดับ Top Medium อ่าแล้วก็ Base นะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายลักษณะของกลิ่นที่ผมรู้สึกก็หวังว่าคงจะพอ get นะครับว่ากลิ่นมันจะมีลำดับอย่างไร ใน Aqua Universalis เนี่ยก็จะมีมัสนะครับมีเบอร์กามอตแล้วก็มีช่อดอกไม้ขาวนะครับแล้วก็เลมอนประมาณนี้คือ Official เอ่อ Note ที่ MFK บอกไว้เลยผมเลือก Aqua Universalis มาเป็นตัวแทนสำหรับคนที่ชอบดอกไม้ขาวนะครับดอกไม้ขาวเนี่ยเราจะนึกถึงมะลิใช่ไหมครับที่เรารู้จักกันแต่จริงๆแล้วดอกไม้ขาวที่ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมในน้ำหอม MFK ของคุณฟรานซิส เกอร์จองเนี่ยคือ Orange Blossom ตั้งแต่แรกๆเลย Orange Blossom มันก็มีกลิ่นคล้ายๆเชิงเชิงมะลินะครับแต่มันก็จะหวานละมุนกว่ามะลิเนี่ยมันจะมีกลิ่นประจำของเขาบางทีมันก็อาจจะรู้สึกตุ่นๆผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับอ๋อแล้วลืมบอกกันไปครับว่าวันนี้ผมฉีดน้ำหอมทั้งทุกกลิ่นที่ review นะครับบนแขนหมดแล้วสองข้างนะครับมุมต่างๆแล้วก็ทิ้งไว้มาประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงแล้วนะครับในตอนที่ก่อนที่จะมาอัดเทปเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นผมเองก็อยากจะรู้กลิ่นตอนเปิดกลิ่นตอนเอ่อท้ายนะครับแล้วก็พยายามเช็คเรื่อง projection ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะกลับมาที่ Aqua Universalis กลิ่นเขาเนี่ยจะเปิดด้วยเบอร์กามอตอ่อนๆไม่แรงนะครับพอเบอร์กามอตแห่งความสดชื่นไปเนี่ยเขาก็จะเป็นดอกไม้ขาวแล้วก็มัสที่ชัดเจนมากๆเป็นกลิ่นที่ MFK เนี่ยชอบนะครับก็คือกลิ่นดอกไม้ขาวเป็นความสดชื่นหอมหวานละมุนนะครับแล้วมัสเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่คุณฟรานซิส เกอร์จองนิยมใส่ในน้ำหอมเอ่อของเขาด้วยนะครับเยอะมากเลยที่ใช้มัสนะในวันนี้น้ำหอมที่เราเอามาเรียกว่ามีมัสเกือบทุกตัวยกเว้นอยู่แค่สองตัวเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนที่ไม่ได้ระบุว่ามีมัสอาจจะมีก็ได้นะแค่ไม่บอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของคนที่ชอบดอกไม้ขาวตัวต่อไปนะครับก็คือมาเป็นหลอดเลยครับตัวนี้คืออาราโรสนะครับน้ำหอมกุหลาบตัวนี้ที่มามาเป็นหลอด สิบเอ็ดมิลลิลิตร เนี่ยผมขอใส่ไว้ในถ้วยนะครับไปขอยืม Acqua di Parma มานะ <laughs> มาจากเซตที่เป็นกล่อง Discovery นี้ครับเขาจะอยู่ในเซต for her ถ้า for him เนี่ยมันจะเป็น L'Homme à la Rose นะครับก็จะเป็น for her แล้วก็ผมเองเนี่ยได้เอาเซต for her กับ for him สลับน้ำหอมกันแล้วมาจับคู่รวมกันนะเป็นเอ่อคู่ๆแบบนี้นี่คือคู่ของกุหลาบนะครับปกติเนี่ยนะเอ่อน้ำหอมในกล่อง Discovery for him for her มันจะแยกกันอยู่แบบถ้ามันมีคู่ชายหญิงมันจะแยกกันอยู่คนละกล่อง <laughs> ก็พูดถึงเล็กน้อยนะโอเคมาไปกันต่อสำหรับ Ara Rose นะครับเป็นความเข้มข้นระดับ อี ดี พี Note Official นะครับที่บอกไว้ก็จะมี Musk นี่มีอีกแล้วนะครับ Sweet Pea แล้วก็ Centifolia Rose แล้วก็ Damascena Rose ก็คือกุหลาบสองชนิดแล้วก็ Violet ด้วยซึ่งนี่แหละครับที่ผมไปเอากลิ่น Violet มาก็เพื่อจะมา test ด้วยว่าเจ้ากลิ่น Violet เนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับคือ Violet มันจะมีความนึกถึงสีน้ำเงินกลิ่นมันจะคล้ายๆพวกดอกไม้สีเข้มครับสีม่วงสีน้ำเงินโทนๆนั้นจะจะเข้มๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับไม่ไม่ได้ฉุนนะครับแล้วก็ไม่แรงเท่ากับลาเวนเดอร์เขาพูดเอาไว้ว่าหนึ่งขวดของอาราโรสนะครับขวดแบบขวดแบบนี้นะครับประกอบด้วยกุหลาบ Centifolia สองร้อยห้าสิบดอกแล้วก็ Damascena อีกหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ดอกนะครับรวมเป็น สี่ร้อย ดอกอยู่ในขวดขวดหนึ่งคิดดูสิครับว่าโอ้โหใช้กุหลาบเยอะขนาดนั้นเลยนี่คือ Official บอกไว้อย่างนี้เลยนะครับก็เป็นน้ำหอมที่เป็นตัวแทนของกลิ่นกุหลาบจริงๆนะครับกลิ่นเขาเปิดมาเนี่ยผมว่าเป็นเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ค่อยเปลี่ยนมากนะครับตั้งแต่เปิดยันทิ้งกลิ่นไปนานๆนะครับก็จะไม่ได้ต่างมากมีแต่ว่ากลิ่นมันจะฟุ้งกระจายมากขึ้นอะไรเงี้ยมันจะมีบทบาทแสดงตัวออกมามากขึ้นก็เป็นกลิ่นกุหลาบที่กลางๆไม่ได้สดใสแต่ก็ไม่ได้หม่นนะครับกลางๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบกุหลาบเยอะมากเลยหอมหวานนะครับมันจะมีกุหลาบหลายแบบบางบางน้ำหอมกุหลาบบางตัวก็จะมีความแบบเข้มข้นความความรู้สึกแบบหม่นๆหน่อยก็มีกุหลาบฝนตกก็มีของอาราโรสเนี่ยเขาจะเป็นกุหลาบสดใสแบบกลางๆเลยก็คือเราก็รู้สึกถึงกุหลาบแล้วก็ความหอมหวานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกลิ่นกุหลาบที่ไม่หม่นจนเกินไปนะครับแล้วเวลากลิ่นเขาเขาเฟดไปแล้วเนี่ยช่วงช่วงปลายเนี่ยนะครับ ก็กลิ่นกุหลาบผมรู้สึกว่ามันชัดเจนมากขึ้นตอนแรกๆที่ฉีดเนี่ยกลิ่นกุหลาบมันจะมันจะยังไม่ฟุ้งขนาดนี้มันจะฟุ้งมากขึ้นเรื่อยๆในความรู้สึกของผมสำหรับอาราโรสถือว่า performance ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับอาราโรสก็เป็นน้ำหอมที่มาแทนสำหรับคนที่ชอบเอ่อดอกกุหลาบนะครับผมก็คิดว่าเป็นตัวเนี้ยที่จะเหมาะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดอกไม้ขาวเนาะตัวนี้เป็นดอกกุหลาบนะดอกไม้ต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำหอมตัวนี้ครับกับ Amyris Femme Extrait de Parfum นะครับมาแบบเข้มข้นสูงสุดกันเลยนะครับซึ่งผมให้เป็นตัวแทนของอ่าคนที่ชอบดอกไอริสนะครับใน Amyris Femme Extrait เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่ไอริสนะมี Grandiflorum Jasmine มีดอกมะลิด้วยนะครับมีแพรหรือสาลี่มี Amyris ซึ่งเป็นยางไม้ที่เขาเรียกว่าเป็น sandalwood ของโลกตะวันตกนะครับแล้วก็มี Mandarin Blossom ก็คือดอกไม้ขาวที่คล้ายๆ Orange Blossom แต่มีความหวาน fruity มากกว่าแล้วก็ไอริสโดยตัวเอกนะครับของน้ำหอม Amyris Femme Extrait เนี่ยคือ Amyris คู่กับไอริสดังนั้นสองกลิ่นนี้มันจะเป็นสองกลิ่นที่เล่นบทบาทหลักซึ่งกลิ่นเขานะครับ ความเข้มข้นเขาเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ย อี ดี ที อี ดี พี Extrait de Parfum นี่คือเข้มสุดนะครับตอนที่เราฉีดครั้งแรกความรู้สึกแรกมันจะรู้สึกหม่นหม่นมันจะรู้สึกตุ่นตุ่นรู้สึกนึกถึงมัสว่าไอ้นี่มันมัสหรือเปล่าผมนึกไปถึง Lumière Noire Pour Femme ที่ผมได้ทดลองนะครับว่าเฮ้ยมันมีความตุ่นๆแบบนี้มันมันมีความคล้ายกันเลยแต่ถ้าเราดูในโน้ตเขาก็ไม่ปรากฏว่ามีมัสเนี่ยนี่คือตัวหนึ่งที่ไม่ได้ระบุไว้ว่ามีมัสผมก็ยังสงสัยว่าไอ้ความตุ่นๆนะถ้ามันไม่ใช่มัสมันก็น่าจะมาจากตัวมะลินะครับตัว Grandiflorum Jasmine นะครับก็มีส่วนที่จะทำให้มีความกลิ่นมะลิที่มันจะผสมกับกลิ่นของไอริสนะครับแล้วก็อไมริสมันไม่ใช่ดอกไอริสล้วนๆผมไปดมกลิ่นไอริสมาแล้วนะครับกลิ่นไอริสเพียวๆเนี่ยให้นึกถึงสบู่สบู่ลักนะครับกลิ่นคล้ายๆแบบนั้น เป็นสบู่มากๆ soapy มากๆ แต่น้ำหอมตัว Amaryllis Flame Extrait เนี่ยไม่ได้เป็นกลิ่นสบู่ขนาดนั้น มันคือไอริสผสมกับ Amaryllis แล้วก็มีมะลิด้วยนะครับ กลิ่นมันจะเปิดมาตุ่นๆเข้มๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ย ผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่ทำงานแบบกลิ่นติดผิวมากกว่าการ project ฟุ้งกระจายนะ แล้วก็กลิ่นดูมีความหรูหรา ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กสาวแต่ไม่ได้แก่นะ ไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นแก่ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็ดูรวยมาก ดูสวยมาก แต่ว่านิ่งๆนะครับ วางตัวอะไรแบบนี้นะครับ และหลังจากที่กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นเข้มๆอ่ะผมว่ามันเป็นกลิ่นของจัสมินนะตัว grandiflorum แน่ๆที่มันค่อยๆ fade ไปเนี่ย มันก็จะเผย ตัว Amaryllis กับไอริสมากขึ้น มันก็จะละมุนละมุนนะครับ มีความหอมหวานและกลิ่นตุ่นๆ มันจะค่อยๆ ลดลงนะครับ แล้วก็จะเป็นกลิ่น floral ที่หอมหวานก็เป็นกลิ่นที่ดี ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดูหรูหรามากนะครับ ผมก็เลยให้เป็นตัวแทนของคนที่ชอบดอกไอริสนะครับ ถ้าใครชอบกลิ่นไอริสก็แนะนำให้ลองตัวนี้ดูอาจจะชอบก็ได้นะครับ ต่อไปดอกที่ สี่ เป็นอะไรดีนะครับ เป็นตัวนี้ครับ L'Eau à la Rose นะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ À la Rose นะครับ L'Eau à la Rose เนี่ยมีเป็นความเข้มข้นระดับ อี ดี ที มีน้อยมากเลยนะครับ น้ำหอมสำหรับผู้หญิงหรือดอกไม้เนี่ยที่มีความเข้มข้นระดับ อี ดี ที เนี่ยผมว่าก็มีตัวนี้แหละในแบรนด์ MFK นะครับ เจ้าตัวนี้มีโน้ตอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเขาเป็นน้ำหอมกุหลาบ แต่เขาไม่ได้เป็นกุหลาบอย่างเดียว เดี๋ยวจะบรรยายลักษณะให้ฟังเพิ่มขึ้น เขามีมัสนะครับ มี peony หรือดอกโบตัน มี Centifolia Rose Damascena Rose แล้วก็มีลิ้นจี่นะหรือลิชี่เข้ามาปนด้วย นอกจากความเป็น อี ดี ที เนี่ยมันทำให้กลิ่นของ L'Eau à la Rose เนี่ยครับมีความรู้สึกสดใส อ่อนกว่าถ้าเทียบกับ À la Rose fruity กว่า มีความหอมหวานกว่า มีผลไม้นิดหน่อยแต่ลิ้นจี่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าความ peony อ่ะผมว่ามันคือดอกโบตันเนี่ยมันเข้ามา ดอกโบตันกลิ่นเป็นยังไง อ่า peony เราก็ มีกลิ่นมา test เหมือนกันนะครับ peony หอมเปรี้ยวอมหวานครับ คือนึกถึงส้มอ่ะแบบความหวานของส้มแต่มันไม่ได้เปรี้ยวส้มขนาดนั้นครับ มันเป็นดอก มันเป็นเปรี้ยวอมหวาน คือความเป็น peony ทำให้เกิดความสดใส เกิดความเอ่อ fruity มาช่วยเสริมทำให้ L'Eau à la Rose เนี่ยมันไม่ใช่กุหลาบ pure ๆ แต่มันเป็นกุหลาบผสม peony แล้วมันก็มีความอ่อนบางดูแบบ bright กว่า ดูเป็นเด็กสาวกว่า À la Rose นะครับสำหรับตัวนี้ แต่นั่นแหละความติดทนอะไรของเขาเนี่ยพอมัน fade กลิ่นเขาก็จะค่อนข้างบาง เพราะว่าเขาเป็น อี ดี ที นะครับ ตอนนี้ก็คือเรามี อี ดี ที อยู่ที่ Aqua Universalis ดอกไม้ขาวกับ L'Eau à la Rose ซึ่งผมให้เป็นตัวแทนของคนที่ชอบ peony ถ้าคุณชอบดอก peony หรือดอกโบตัน ก็น่าจะลองน้ำหอมตัวนี้ครับ เพราะใน MFK เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ พูดชัดเจนว่าใช้ peony เข้ามาเป็นส่วนผสมนะครับ ต่อไปดอกไม้ที่ ห้า จะเป็นดอกอะไรนะครับ ผมก็พามากับเจ้าอาปอม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดากันได้หรือยังว่าผมกำลังพูดถึงดอกไม้อะไร ในอาปอมที่ Rebirth กลับมาใหม่หลังจาก Discon นะครับ กลายเป็นร่างปีล่าสุดนี่คือน้ำหอมตัวล่าสุดของ MFK ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็น floral มีโน้ตที่สำคัญก็คือ Orange Blossom Lavender แล้วก็ Amberry Wood Accord แต่ผมจะบอกว่าในตัว Official เนี่ยเขาก็ระบุไว้ในเนื้อหาพูดถึงอีลางอีลาง พูดถึงกระดังงาด้วย จริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีองค์ประกอบสำคัญของดอกไม้ สาม อย่างก็คือดอกไม้ขาว ดอกไม้ม่วง ดอกไม้เหลือง Orange Blossom Lavender อีลังอีลัง มีบทบาททั้ง สาม อย่างเลยนะครับ แล้วก็ ทีมงานคนมีเซนส์เนี่ยได้review อะปอมตัวนี้ก็ยังรู้สึกว่ากลิ่นกระดังงาแบบโดดเด่นมาก ผมก็เลยให้เขาเป็นตัวแทนของคนที่ชอบกลิ่นดอกกระดังงาหรือว่าอีลังอีลัง ใครชอบกระดังงาก็อยากให้ลองตัวนี้ดู แต่แต่แต่ตัวนี้เป็นตัวที่รุนแรงมากนะครับ กลิ่นเขาเป็นยังไง ตอนฉีดออกมาครั้งแรกเนี่ยครับ เราจะรู้สึกถึงบทบาทของ Orange Blossom นะครับ เป็นดอกไม้ขาว แต่มันไม่ขาวนะ เพราะว่ามันอยู่กับลาเวนเดอร์ มันอยู่กับอีลังอีลัง แต่อีลังอีลังยังไม่มา ดอกไม้ขาวลาเวนเดอร์จะเล่นบทบาทกันก่อน แล้วกลิ่นจะค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ตัวเนี้ย เขาไม่ได้ระบุว่ามีมัสหรือไม่ แต่ผมว่าต้องมีแน่นอน ผมว่าตัวนี้มัสรุนแรงด้วย เพราะว่าคุณฟรานซิสเคอร์จองเนี่ยเขาตั้งใจปั้นอะปอมให้เป็นกลิ่นตัวการทิ้งซีหยาด เป็นกลิ่นที่ทำให้คนจำเราอะไรอย่างเงี้ยครับ กลิ่นของตัวเราต่างๆ คู่รักคนใกล้ชิดก็เป็นอะไรที่ผมมั่นใจว่าเขาจัดมัสมาเต็มแน่นอน แต่ไม่ได้ระบุไว้นะครับผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะกลิ่นมันมันรุนแรงมาก อันนี้เป็นอะไรที่ผมเพิ่มเติมเองนะครับ แล้วพอบทของ Orange Blossom มันค่อยๆ ลดลงนะ มันมีลาเวนเดอร์อยู่ ผมก็จะได้กลิ่นลาเวนเดอร์ตลอด ผมเพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยความรุนแรงความฉุนมันจะลดลงด้วยนะครับ กลิ่น Orange Blossom มันไปเนี่ยลาเวนเดอร์มันยังอยู่ กระดังงามันเริ่มเผยตัวออกมานะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมว่ามีกลิ่นที่มีลูกเล่นนะครับ แล้วก็กลิ่นรุนแรง เป็นตัวที่ performance น่าจะดีสุดในน้ำหอมทุกตัวที่เราหยิบมาในวันนี้เลยนะครับ ให้เขาเป็นตัวแทนของคนที่ชอบกระดังงานะครับ กับอะปอมตัวนี้ แล้วเจ้าอะปอมนี้มีความเข้มข้นเป็นระดับ อี ดี พี นะครับ วันนี้เรามีความหลากหลายมากเลย เราได้ The Five Flower แล้วที่ผมเลือกมา ตัวแทนของดอกไม้ขาวอย่าง Aqua Universalis เป็น อี ดี ที ตัวแทนของกุหลาบอย่าง Ara Rose เป็น อี ดี พี นะครับ ตัวแทนของ Iris อย่าง Amyris Femme Extrait เป็น Extrait de Parfum ตัวแทนของ Peony อย่าง L'Eau à la Rose เป็น อี ดี ที ตัวแทนของกระดังงานะครับที่พามาพร้อมกับเพื่อนลาเวนเดอร์และ Orange Blossom ด้วยเป็น อี ดี พี นะครับ ต้องบอกว่าพูดถึงกระดังงา คนก็อาจจะคิดถึง Aqua Vitae ก็ได้ยินว่ามีกระดังงาใช่ไหมน้ำหอมในซีรีส์ Fresh ของ เอ่อ MFK ที่เป็นตัวสีเหลือง ก็มีตัวที่มีระบุว่ามีจริง แต่ผมมองว่า Aqua Vitae เนี่ยพอเราไปดมแล้ว เนื่องจากวานิลาเนี่ยมันมีบทบาทเยอะ มันมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นน้ำหอม floral มันรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมเอ่อเป็นกัวมองเป็นน้ำหอมวานิลามากๆนะครับ อบอุ่นมากๆ ผมว่ามันไม่ใช่เอ่อ floral ขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้หยิบมา แต่อะปอมเนี่ยเป็น floral แน่นอนครับ ดอกไม้แบบแน่นๆเลย แล้ว and a Bouquet ล่ะ คือน้ำหอมตัวไหนนะครับ น้ำหอมที่จะเป็นตัวแทนของช่อดอกไม้ ที่มีดอกดอกไม้ที่หลากหลายอยู่รวมกัน ก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยครับ ก็คือเจ้า Feminine Plural นะครับ ตัวนี้มีความเข้มข้นระดับ อี ดี พี ตัวนี้เป็น ตัวแทนที่ชัดเจนของดอกไม้ที่หลากหลายนะครับ เรามาดูโน้ตของเขากัน เขาจะมี Grandiflorum Jasmine นะครับ มี Patchouli ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Vetiver มี Centifolia Rose Violet Orange Blossom แล้วก็ Iris เห็นไหมครับ มีดอกไม้ที่หลากหลายมาก โดยใน Official เนี่ยจะพูดไว้ชัดเลยว่า เขาพยายามเขาสร้างเอ่อ Feminine Plural เนี่ยให้เป็นองค์ประกอบของดอกไม้ สี่ อันหลักๆ ก็คือกุหลาบ ไอริส แล้วก็ Jasmine แล้วก็ Orange Blossom เนี่ยดูสิครับ มันคือกุหลาบ ไอริส เอ่อ jasmine มีหลายตัวเลยนะ Orange Blossom เห็นไหมครับ มันเป็นการรวมกันของหลายดอกไม้ที่อยู่เป็นตัวเล่นหลักในน้ำหอมตัวอื่นอยู่ใน Feminine Plural ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ กลิ่นเขาเปิดมาเนี่ย จะเป็นความหอมหวาน เขาจะดูเปิดหวานกว่าคนอื่นนะครับ แล้วมันเป็นการ mix กันระหว่างหลายดอกไม้จนแบบ นี่มันกลิ่นดอกอะไร เราจะรู้สึกมันปนไปหมดนะ มี Orange Blossom แล้วก็รู้สึกนึกถึงมีกุหลาบนิดๆ มันมีความหอมหวานนะครับ มีความแบบไอริสนะครับ ดูมีความเครื่องสำอาง ดูมีความ soapy นิดหน่อย มันก็กลมกล่อมดีนะ มันเป็นอะไรที่ถ้าเราไม่ได้ชอบดอกไม้เป็นดอกไหนดอกหนึ่งนะครับ ผมว่า Feminine Plural ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้ลองกันดูว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ ก็เปิดมาหอมหวานสดชื่น ความหวานนี่ชัดมาก แล้วเขาจะค่อยๆ fade ลงนะครับ เขาก็ความความรุนแรงความชัดเจนกลิ่นก็จะค่อย fade ลง แต่ก็ยังคง ความหวานกลิ่นไม่ได้เปลี่ยนมากเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่าพอกลิ่นมันเริ่มไปช่วงท้าย ผมรู้สึกว่ากลิ่นของไอริสเนี่ยมันจะมีบทบาทมากคือเหมือนกับอย่างนี้ครับ เปิดมาเนี่ยหอมหวานชัดเจน ในขณะที่ Amaryllis Femme Extrait เนี่ยเปิดมาหม่นๆ แล้วก็ตุ่นๆ มีกลิ่นคล้ายมัส แต่ ตอนท้ายเนี่ยเขาจะคล้ายๆกัน พอไอ้ตัวนี้ความตุ่นหายไป พอไอ้เจ้าตัวนี้ความหวานเบาลง มันจะจูนกันไปเป็นกลิ่นคล้ายๆกัน ซึ่งผมคิดว่าเพราะองค์ประกอบของ สอง ตัวนี้ที่เหมือนกันคือมีไอริสแล้วก็มี Grandiflorum Jasmine ทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นเขาจะมีความคล้าย ก็คือใครไม่ชอบความตุ่นๆ ความกลิ่นน่าจะเป็นกลิ่นของเอ่อมะลิหรือมัสที่อยู่ตอนต้นของตัวนี้นะครับ ก็ลอง Feminine Purel ดูได้เขาก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างไปเลยเป็นความหอมหวานนะครับ หวานมาก นี่ก็คือ The Five Flower and a Bouquet ที่วันนี้ผมนำมาเสนอนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่าผมเห็นอะไรบ้างจากการที่หยิบทั้ง หก ตัวนี้เอามาพูดคุยกันนะครับ ตัวที่มี performance นะครับ ความ projection รุนแรง ซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของความฉุนด้วย คนที่มี projection สูงมากเลยเนี่ย ตัวที่ชนะเลิศคืออะปอมนะครับ ตัวนี้ฉุนด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าแบบคิดว่าบางคนคงจะไม่ชอบนะครับ แต่ก็คงเชื่อว่าจะมีคนที่ชอบ ผลงานชิ้นเอกของคุณฟรานซิส เกอร์จองชิ้นนี้มี projection ที่รุนแรง แล้วก็เชื่อว่า ใส่ไปแล้วเนี่ยมันมันพุ่งออกมาให้คนอื่นได้กลิ่นแต่สูงสุดนะครับ ลองมาจากอะปอมคิดว่าเป็นตัวไหนกันครับ เป็นอาราโรสครับ อาราโรสที่เป็นระดับ อี ดี พี เท่ากับอะปอมนะครับ มี projection รองจากเพียงแค่อะปอมเลย คือ คือผมว่าเขามี projection ที่ดีมาก มันมันมันลอยตีขึ้นมาให้ผมแบบได้กลิ่นโดดเด่นกว่า เรียกว่าแซงตัวอไมริสที่เป็น Extrait อีกนะ ตัวนี้ถือว่า projection ระดับ สอง นะครับ รองจากอะปอม แล้วก็ performance รองลงมา ผมก็ให้กับคู่นี้ครับ ก็คือตัว Amyris Femme Extrait กับตัว Feminine Purel เนี่ยผมว่าใกล้เคียงกัน แล้วอ่อนสุดเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่เป็น อี ดี ที ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ ทั้ง L'Eau à la Rose และ Aqua Universalis จะไม่ค่อย project กลิ่นออกมาเท่าไหร่นะ แต่ตัวเราจะได้กลิ่น แต่ว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับ และความเข้มข้นเขาก็น้อยดูก็ make sense ดี ถ้าพูดถึงความรู้สึกของกลิ่นตอนที่เราใช้นะครับว่า อันไหนมันมีความฉุนหรือมีความตุ่นมีความเบาสบาย ขอไล่จากความหนักก่อน ความหนักเนี่ยนะครับอะปอมเนี่ยก็นำมาโด่งเลยเหมือนกันครับ มีความผมว่าฉุนสุดในทั้งหมดนี่ รองลงมาก็จะเป็น Amyris Femme Extrait ที่มีความตุ่นๆนะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็อาจจะเป็นกลิ่นที่บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่บางคนถ้าชอบก็น่าจะชอบไปเลยนะครับ แล้วรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นอาราโรสนะครับกับตัว Feminine Purel ผมว่า Feminine Purel เนี่ยเปิดมารุนแรงกว่า คือแบบความเขาคือหวานสุด เขาจะรู้สึกแบบดอกไม้หวานเลยนะครับ แบบหอมหวานอาราโรสเนี่ยจะเปิดมานิ่งๆ จะไม่ค่อยแบบ กระโตกกระตากมาก แต่ตอนหลังๆจะค่อยกลิ่นกุหลาบมันจะค่อยๆแบบเหมือนเขาก็จะค่อยๆมากขึ้นนะครับ ค่อยๆแสดงตัวออกมา แล้วก็ตัวเบาๆก็แน่นอนโลอาราโรสกับ Aqua Universalis เนี่ย คือคนนี้เขาจะมาด้วยเบอร์กามอตก่อน แต่พอเบอร์กามอตหมดเขากลายเป็นดอกไม้ขาวกับมัส ส่วนตัวนี้ก็จะหอมหวานแบบสดชื่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบแน่นมาก มีความสดใส ถ้าผมเปรียบเทียบพวกเขาเป็นตามอายุ นะครับ ใครอายุน้อยสุด ใครอายุมากสุด ผมคิดว่าคนที่อายุน้อยสุดในนี้อ่ะคือ L'Eau à la Rose นะครับ เขาจะมีความรู้สึกนึกถึง สาววัยรุ่นนะครับแบบสดใสร่าเริงนะครับและแน่นอนด้วยความเป็น อี ดี ที เนี่ยถ้าผมว่าเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ L'Eau à la Rose ผมใช้แล้วผมก็ค่อนข้างชอบเราก็อาจจะต้องพกไปเติมได้นะครับแล้วก็แก้ปัญหาน้ำหอมที่มีความเอ่อไม่ได้ไม่ได้เข้มข้นสูงด้วยการเติมไม่ได้ยากนะครับระหว่างวันแล้วก็ฉีดเอ่อเพิ่มได้สำหรับตัวนี้นะครับจะดูสาวสุดโตขึ้นมาผมว่าเป็นคู่นี้นะครับเป็น ตัว Aqua Universalis ก็ถือว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ละวัยทำงานนะครับเป็นดอกไม้ขาวดูแบบสะอาดสะอ้านในขณะที่ถ้าเป็นเอ่อ À la Rose เนี่ยอยู่รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับก็เป็นกุหลาบดูเป็นหญิงสาวสาวสวยนะครับแต่ก็ยังเอ่อเป็นสาวที่มีความแบบความสวยนะเหมือนดอกกุหลาบแต่ว่าก็ยังมีความเรียบร้อยนะครับในขณะที่ Feminine Plurel เนี่ยเป็นสาวที่โตกว่า L'Eau à la Rose แต่ว่า สนุกสนานนะครับหอมหวานโปรยเสน่ห์มีความทะเลนนะครับไม่ได้ดูนิ่งๆเก็บตัวเป็นคุณหนูแบบ À la Rose ที่จะดูเป็นสาวกุลสตรีนะครับทีนี้แน่นอนโตขึ้นมาก็จะเหลือสองคนนี้ครับตัว Amaryllis Femme Extrait กับ Apom ใครแก่กว่ากัน <laughs> ผมคิดว่าอาไมต้องมาคนนี้ก่อน Amaryllis Femme Extrait เป็นคุณนายได้คุณหญิงได้เป็นผู้หญิงวัยทำงาน working woman ที่ประสบความสำเร็จแบบสวยด้วยนะครับนิ่งๆพูดน้อยแล้วก็แล้วก็รวยมากนะครับแบบดูเป็นคนที่เก่งสวยหรูหราในขณะที่อาปอมก็จะดูแบบ ดูโตขึ้นดูโตรุ่นรุ่นเดียวกันโตขึ้นมาอีกหน่อยเพราะกลิ่นเขาจะค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ก็จะดูดูดุดันกว่ามีเสน่ห์ดูแบบเซ็กซี่นะครับดูยั่วยวนกว่าสำหรับคนนี้คนนี้จะดูหรูหราเก็บตัวกว่าผมรู้สึกว่าอย่างเจ้า Amaryllis Femme Extrait เนี่ยถึงเขาจะมีความเข้มข้นสูงสุดในหกตัวนี้นะครับแต่เขามีความไม่ได้เน้นการ project กลิ่นออกไปเท่าไหร่เขาจะเป็นกลิ่นที่อยู่กับตัวมันก็เลยดูแบบดูดีดูหรูหราซึ่งไม่น่าเชื่อว่าน้ำหอมที่มี patchouli อย่าง Feminine Plurel เนี่ยเทียบความหรูหรากันแล้วเนี่ยในทั้งหมดนี่นะครับตัวนี้คือดูหรูหราที่สุดนะครับดูรวยที่สุดคือตัวนี้ นะครับแล้วก็ อ้าวกลิ่นที่ safe safe สมมุติว่าใครชอบดอกไม้ floral แต่รู้สึกแบบวิงเวียนง่ายถ้าจะถามว่ากลิ่นไหนใช้ง่ายนะครับดูปลอดภัยสุด จริงๆผมมองว่าตัวที่ safe สุดคือ L'Eau à la Rose ตัวนี้ safe ที่สุดเลยนะครับถ้าแบบ เอ่อเป็นคนที่เวียนหัวง่ายก็ลองน้ำหอมกลิ่นนี้มันสดใสสบายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีองค์ประกอบที่ทำให้มึนลองลงมาเนี่ยถัดไปจะเป็น Aqua Universalis ตัวนี้มันสะอาดใสเบาบางก็จริงแต่มันเป็นดอกไม้ขาวบางคนอาจจะวิงเวียนกับดอกไม้ขาวได้นะครับกระเถิบขึ้นไปก็คือ À la Rose ผมว่าเขามีความเป็นกุหลาบ องค์ประกอบความมึนจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับก็พอๆกันแต่ว่า คือดอกไม้ขาวอะบางคนอาจจะมึนกว่า แต่ผมว่าความเข้มข้นของกุหลาบเขาค่อนข้างสูง อันนี้มันยังจะมีความอ่อนกว่า ตัวนี้ก็คือกุหลาบที่มีความเข้มข้น กระเถิบขึ้นไปในระดับของความมึนเนี่ย ผมคิดว่า Extrait ไม่มึน ตัว Feminine Amaryllis Extrait เนี่ยไม่ฉุนไม่มึน แต่มันจะแค่มีความตุ่นๆนะครับ กลิ่นนั้นน่ะที่เหมือนกลิ่นมัสอะว่าเราชอบไหมเราเราโอเคกับมันหรือเปล่านะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ตลอดด้วยนะครับ มันจะอยู่แค่ช่วงต้นๆ หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็หายไปกลิ่นเขาจะ develop มาคล้ายๆ Feminine Plural นะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวถัดไปของความมึนคือ Feminine Plural นะครับ เอ่อผมให้ตัวนี้เนี่ยนี่เป็นลำดับเอ่อรองสุดท้ายเลยนะ เพราะว่า ความหอมหวานของดอกไม้ที่รวมกันหลายดอกนะมันหอมหวานก็จริงแต่มันไม่ได้ใสอ่ะมันไม่ได้สว่างใส สบายอ่ะมันมีความ มันมีความฉุนของมันอยู่ มีความมึนอยู่เหมือนกันดังนั้นตัวนี้เป็นตัวรองสุดท้าย และฉุนสุดมึนง่ายสุดก็คืออะปอมนะครับตัวนี้ปราบเซียนแน่นอน ใครใช้อะปอมแล้วแบบ happy เนี่ยก็คือคุณคือผู้ที่ถูกเลือกจริงๆนะครับ แล้วเวลาฉีดก็คงต้องคิดถึงคนรอบข้างด้วยเหมือนกันผมว่ามันค่อนข้างรุนแรง อาจจะแบบไม่เหมาะฉีดไปทำงานแน่นอนตัวนี้นะครับ แรงเกินไป Feminine Plural ก็อาจจะแรงไปหน่อยนะครับ ในขณะที่ สี่ ตัวนี้ฉีดไปทำงานได้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ถึงตัวนี้จะเข้มข้นอ่ะแต่เขาไม่ค่อย projection ก็ไม่ได้ไปกระทบชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ จะอยู่กับตัวเรามันก็จะดูมีความ ผู้บริหารผู้หญิงอ่ะก็เหมาะใส่ได้นะผู้ชายก็ใส่ได้นะ ถ้าชอบนะครับ แล้วนี่ก็คือ The Five Flower and a Bouquet นะครับสำหรับน้ำหอม floral ของ MFK ที่วันนี้ผมเลือกมานำเสนอกับเพื่อนๆ ว่าในมุมมองของผมเนี่ย ผมคิดว่าน้ำหอม floral ตัวไหนที่มันน่าสนใจ แล้วก็เป็นตัวแทนของดอกไม้แต่ละอย่างยังไงนะครับ เหมาะกับใครยังไง ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ จาก หก ตัวนี้ถูกใจตัวไหนบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าตัวไหนเป็นตัวที่เพื่อนๆชอบเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูก็จะได้แบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณที่มาชมกัน อย่าลืมนะครับ ติดตามคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับน้ำหอมของ MFK ในหลากหลายรูปแบบที่ผมจะนึกได้นะครับ มีไอเดียเอามาเล่ากันเนี่ยก็อย่าลืม Subscribe Channel JayJarern นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลาผมอัพคลิปจะได้ทราบ และให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่กับรายการ MFK Club ในครั้งหน้ากับผม JayJarern สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ